หามาก็อีกว่าคนนั้นเดียว
มันมีพักชื่อนะ
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุทุกคน มื้อนี้สมีได้อาหารมาพี่น้องเนาะได้กุ้งนะนะบ่าวเฮาเฮอกุ้งเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินกุ้งนะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูก้อยกุ้งกินพี่น้องเนาะเป็นนะเด้อนั้นเดียวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะกุ้งน้อยนะกุ้งธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ เฮาก็ลงมาช่วยเอาผักอยู่สวนพี่น้องนี่ผักเฮาก็ ยอดใหญ่ๆเนาะนี่ เอาขึ้นไปเชื่อกุ้งนะ เอาผักกาดนำ กินกินกับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักหอมพี่น้องเอ้ย ผักหอมเขาก็อึดๆเนาะ ตัวอันวาดไม้มันยังมีทันใหญ่อะนะพี่น้องนะ แล้วก็เอาผักหอมหม้อ นี่พี่น้องนี่คือกุ้งเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
หามาก็อีกว่าคนนั้นเดียวนะ
เจอมะเกาะพี่น้อง
อันนี้เป็นน้ ก็ไม่ชุกอันนี้จะ
อันนี้ผักเค็ม
ขอน้ำเมย์บลุย หน้าเอาเอามาบุท่านละบุทั้ง ทำก้อนดิ
กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้น
ได้ไม้กับว่าจะตับนึงมัน
เสิร์ฟมะเขือลงไปมะเขือคู่หอมๆ ข้าวคู่พี่น้องบัดนี้ แล้วก็เกลือ
ชุดนี้ครับ ชุดนึงก็ที่ด้วยน้ำมากัน ลืมละมันจะลืมน้ำละ เอาเลยเอามาแล้วไม่อยู่ก้อยกุ้ง อันนั้นน่ะชื่อพักกับเลยไม่มี มันมีพักชื่อนะ
ครับก็เอามาหน่อยก็ได้
มามาพี่น้องมา กุ้งลอยกุ้งลอยกุ้งลอย
มามาพี่น้องมา โอ้โห กองเอากับมีแจ้งไปเลย
เจ็ดพูดนั่นก็พูดละจี้กรรมกับเป๊ะเป๊ะกูอันถึงบันก็ <laughs> มาจึ๊กมันก็พูด
เดี๋ยววะ